ครับ ผมผู้ช่วยท่อเพจเร่งกำไรกบขนะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมาทำเพื่อตัวเองนะครับ คลิปนี้ผมทำเพื่อตัวเองนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่า เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีการ แคปภาพนะครับ ผมไป ใช้ในทางที่เสียหายนะครับ ก็หลายคนที่ติดตามเพจมาสักระยะนึงก็อาจจะเห็นแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับผมเองก็ เฉยๆแล้วก็รู้สึกตกใจแล้วก็งงว่าเฮ้ยทำไมว่ามันต้องทำแบบนี้นะครับ ก็ต้องการอะไร แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเอ้ยมันเสียเวลาคิดไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ แต่บังเอิญผมก็ <coughs> ไปทราบข่าวว่าไม่ใช่ทราบข่าวก็คิดเองเราก็ว่า มันน่าจะมีใครสักคนหนึ่งหรือหลายๆคนที่ไปเห็น โพสต์นั้นการกระทำแบบนั้นแล้วรู้สึกไขว้เขวแล้วก็ออกจากเพจไปนะครับ ก็คือ คิดว่าขาดทุนแล้วก็ออกจากเพจไปนะครับ เสียโอกาสไปทั้งที่ถ้ายังติดตามอยู่แล้วก็อาศัยความรู้ที่มีเนี่ยมันก็จะสามารถสร้างกำไรได้นะครับอย่าลืมว่าในตอนที่เงินต้นน้อยๆในช่วงเริ่มต้นรับราชการหรือกลางๆเนี่ย เงินกบขเนี่ยมันน้อยนะครับ แต่ในช่วงท้ายเนี่ยถ้าเรามีความรู้แล้วเราสามารถเปลี่ยนแผนได้ช่วงนั้นนะครับ มันจะเป็นหมัดหนักและคำใหญ่คำโตนะครับ ซึ่งก็อยากให้ ทุกคนศึกษานะครับ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นนะครับสำหรับผมเนี่ยคลิปนี้ผมก็เลยจะมา กู้ศักดิ์ศรีตัวเองนะครับ ด้วยการขอเชิญชวนเพื่อนข้าราชการเนี่ย ที่มีกำไรนะครับ ไปที่เพจกบขนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน รายละเอียดภายในคลิปนะครับ ขอให้ท่านไปตามลิงก์แล้วท่านก็ไป แคปภาพ ไม่ใช่แคปภาพเปรียบเทียบภาพหรือว่าไปคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับ เพื่อ ให้เห็นว่าการที่ติดตามผมนะครับ นาวาโทพงษ์นินในตอนนั้น แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยพงษ์นรินทร์นะครับ ว่า ท่านได้สร้างกำไรขนาดไหนนะครับ จะ4 5 50,000อะไรไม่มีใครรู้เรื่องนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาภาพมาประกอบนะครับ มันก็จะทำให้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ ซึ่ง สำหรับตัวผมเองผมจะกู้ศักดิ์ศรีนะครับ แต่สำหรับใครที่ร่วมแคมเปญนี้คอนเทนต์นี้ท่านอาจจะคิดว่าเผื่อว่า คอมเมนต์ของท่านพอร์ตของท่านจะไปกระตุ้นใครสักคนหนึ่งให้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ ไปให้เพื่อนของท่านเห็นว่าเฮ้ยท่านมาคอมเมนต์ท่านมาแสดงความคิดเห็นท่านโชว์พอร์ต แล้วมันเป็นไปได้ไม่ใช่มั่วนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ แล้วก็อาศัยโอกาสนี้นะครับ ที่จะเรียนรู้ร่วมไปด้วยกันนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์นะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณและชื่นชมนะครับสำหรับใครที่ร่วมคอม เมนต์นี้ คอนเทนต์นี้นะครับ ผมขออวยพรให้ปี 64 นี้ท่านมีกำไรมากกว่าผมนะครับผม ก็ นะครับ เดี๋ยวดูจากภาพเนี่ยท่านก็จะเห็นว่า ท่านจะเปรียบเทียบจะแคปจะอะไรจะคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ แล้ววันดีคืนดีหรือโอกาสที่เหมาะสมนะครับ ผมก็จะเอา คอนเทนต์นี้นะครับแชร์ไปที่เพจเร่งกำไร แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านเนี่ย ให้แชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแชร์ไปเรื่อยๆนะครับเผื่อว่ามันจะไปเตะตาใครสักคนหนึ่งที่เคยออกจากเพจไปใครสักคนหนึ่งที่มองว่าเฮ้ยการเปลี่ยนแผนนี่มันขาดทุนมันโหดร้าย ไม่ควรจะไปยุ่งนะครับให้เขาเห็นว่าการที่เรายืนในระยะยาวเนี่ยมันจะสร้างผลกำไรได้นะครับผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับขอบคุณครับ